บ้าหรือเปล่าเนี่ย มาดูบอลบัตรเป็นหมื่น สวัสดีครับ เที่ยวก็เที่ยวกับผม Sun Inkraam นั่งรอรถ แล้วขึ้นรถเมล์ และก็นั่งต่อเรือ อุ๊ย มาถึงหน้าสนามฝนตกว่ะ เดินตากฝนอีกแล้ว วันนี้เป็นแมตช์ประวัติศาสตร์สำหรับคอบอลและคนเชียร์ดูบอลอย่างผมที่ไม่ควรพลาด ซึ่งยอดทีมในเกาะอังกฤษระดับพรีเมียร์ลีกมาเตะแดงเดือดที่เมืองไทยเป็นครั้งแรก และครั้งแรกในทวีปเอเชียด้วย ที่กำลังจะเกิดขึ้นณสนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้ ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับหงส์แดงลิเวอร์พูล เป็นอะไรที่ดีมากที่ได้เห็นแฟนบอลทั้งสองทีมมาเจอกันต่างมาเชียร์ทีมรักของตัวเอง เข้าไปหลบฝนในสนามดีกว่า และผมก็ได้เข้ามายังในสนามเรียบร้อย ได้ที่นั่งตามโซนฝั่งแมนยูนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนบอลจะเตะก็จะมีโชว์คอนเสิร์ตจากศิลปินระดับโลก แจ็คสันหวังแห่งก็อตเซเว่น ว้าว นักบอลออกมาวอร์มกันแล้ว สนามอย่างสวยเนียนตา ต่างกับตอนที่ผมมาดูบอลทีมชาติ ต่างกันเยอะ นี่ได้มีการรื้อปรับปรุงสนามหญ้าใหม่ และเสริมเก้าอี้ติดขอบสนามกันไปเลย อย่างกับไปดูถึงอังกฤษ สำหรับตัวผมตื่นเต้นมาก ที่จะได้ดูทีมรักที่ตัวเองเชียร์ผ่านหน้าจอมาตลอด ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นครั้งแรก โอ้ขนลุกเลย เกมแดงเดือดที่เมืองไทยกำลังจะเริ่มแล้ว ว้าว แมนยูขึ้นนำ 1-0 นำ 2-0 แล้ว ส่วนลูกที่ 3 มัวแต่ดีใจ หยิบโทรศัพท์ลืมกดบันทึก พอไม่ถ่ายมือไปโดนกดถ่ายซะงั้น ก็เลยได้มาเป็นแบบนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย แมนยูนำ 4-0 ว่ะ เป็นอันว่าจบเกมแมนยูชนะลิเวอร์พูลไป 4-0 ถึงบัตรจะโคตรแพงนะ แต่ลองเปรียบเทียบดูแล้วถ้าบินไปอังกฤษ ไหนจะค่าตั๋วค่ากินค่าที่พักต่างๆนานา รวมแล้วราวๆแสนได้แหละ ก็อย่างว่าแหละนะ คนไปไม่บ่น คนบ่นไม่ไป